เปิด toolpath ที่เราต้องการ คลิกเข้าไป เลือก Add Lead In Out Move นะครับ ความจริงเราสร้างตั้งแต่ตอนที่ทำ toolpath เลยก็ได้ แต่อันนี้เป็นการแก้ไขนะครับ มันจะมีค่าให้ใส่อยู่หลายตัว ค่า distance ก็คือความยาวของ lead in กับ lead out นะครับ ว่าให้มันพอดี ค่า default เนี่ยมันจะขึ้นอยู่เป็นตามขนาดของดอกตัดเป็นหลัก แต่เราสามารถใส่ให้ยาวกว่านั้นได้ครับ แต่ถ้ายาวเกินไปมันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่ามันจะทำให้เราเสีย วัสดุเพิ่มขึ้น ลองใส่แต่ค่า distance ก่อนนะครับ กด calculate now เราจะพบว่าโปรแกรมจะ สร้าง lead in lead out ให้ แบบอัตโนมัตินะครับ automatic positioning ถ้าเราคลิกออก สังเกตจุดเขียวๆนี่นะครับ เป็นค่า default ของจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ของเรา เรา calculate ใหม่ ปุ๊บ โปรแกรมจะไปสร้างขึ้นให้ตรงจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์เรา ถ้าเราจะกำหนดจุด lead in lead out ของเรา เราก็ต้องกำหนดจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ของเรานะครับ เราเปลี่ยนไปที่ assistant เราเลือกเวกเตอร์ที่เราต้องการ แล้วกด edit node นะครับ node editing ตรงนี้ หรือเราจะแค่กดปุ่ม N ก็ได้ มันจะขึ้นมาเป็นการขยับจุดต่างๆของเวกเตอร์นะครับ คลิกขวา เลือก insert start point หรือ เอาไว้ตรงไหนก็คลิกตรงนั้น insert start point หรือกด P นะครับ หรือเอาเมาส์ไปลอยไว้ตรงที่เราต้องการแล้วก็กด P start point จะไปตรงนั้นแล้ว ทีนี้เราลอง calculate toolpath ใหม่ เราลองเปลี่ยนมุมมอง มาเป็น3มิตินะครับ มันจะดูง่ายขึ้น ตอนนี้ค่าจุด lead in และ lead out เป็นตำแหน่งเดียวกัน เราลองใส่ค่า distance เพิ่มขึ้นดูเอาเป็นสัก 5 มิล calculate พบว่ามันจะยาวขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นค่า overcut ก็คืออัตราการเกยกันของจุด lead in และ lead out สำหรับบางวัสดุมันจะมีประโยชน์มากครับ อย่างเช่นการตัดสติกเกอร์ที่แปะอยู่บนไม้หรือพลาสวูดนะครับ มันอ่อนบางที ถ้าจุด lead in และ lead out เป็นจุดเดียวกันตัวสติกเกอร์มันอาจจะยังไม่ขาด เราก็ต้องให้มันเกยกันไปบ้างนะ แล้วก็อย่างเช่นพวกงาน PCB ครับ ถ้ามันเล็กๆเนี่ยบางทีทองแดงเนี่ยที่อยู่ในจุดตัดมันไม่ขาด มันก็ทำให้มันยังต่อเนื่องกันอยู่ เราใส่ค่า overcut เข้าไปได้ครับ อย่างเช่นเราใส่ให้ overcut เป็น 10 มิล แล้วก็ calculate เห็นไหมครับว่า ค่าจุด lead in และ lead out มันจะขยับออกจากกัน เราใส่ให้มันเหมาะสมกับชิ้นงานครับ ถ้าชิ้นงานเรามันมีจุดลงตัดไม่กี่ครั้งนะครับ รายละเอียดไม่เยอะเราก็กำหนดเองได้ แต่ถ้ามันลงหลายครั้งอย่างเช่นตัวในตัวอักษรตรงกลางเนี่ยนะ ถ้าเรามากำหนดเองทุกอันมันก็จะเสียเวลามากครับเราก็กำหนดมันเป็น automatic positioning ไป ยกเว้นว่าจุดไหนอ่อนไหวเราก็กำหนดเองด้วยวิธีนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปดูที่ตรงนี้นะครับ อาจจะใช้มีประโยชน์สำหรับบางท่านก็คือ ramp from surface ก็คือการ ลงแบบเฉียงๆ ไปจากพื้นผิว เราลองหมุนดูที่มุมมอง 3 มิติ เห็นว่าการ lead in และ lead out เนี่ย มันยังเป็นในแนวราบอยู่ ลงแล้วก็ขยับเข้าหาเส้นตัด แต่ถ้าเกิดเรา ramp จาก surface ไปนะครับ เรา calculate ดู จะพบว่า ramp มันจะลงแบบเฉียงๆ มันจะลงไปที่พื้นผิวปุ๊บก็เฉียงลงไป มีประโยชน์สำหรับพวกวัสดุที่มันแข็งมาก อย่างพวกไม้เนื้อแข็งมากๆนะ หรือว่าพวกโลหะ อย่างอลูมิเนียมหรือเหล็กนะครับ แต่เหล็กนี่มันลงกัด แบบนี้ไม่ค่อยจะได้หรอก แต่ถ้าอลูมิเนียมมีประโยชน์มากคือลงไปปุ๊บแล้วก็เฉียงไปเนี่ย คือมันช่วยลดภาระ ของดอก แล้วก็ลดความร้อนด้วยครับ มันจะมีประโยชน์ดี แต่สำหรับพวกงานพลาสวูดและไม้อัดก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้เท่าไหร่นะครับ ลงไปตรงๆได้เลย ตัวต่อไปเป็นค่า Circular Arc นะครับ ให้ส่วนโค้งเป็นรัศมีวงกลม ให้ lead in และ lead out มันเป็นส่วนโค้ง โดยที่เราใส่ค่าของรัศมีนะ ความยาวรัศมี ให้ค่าเนี่ยกำหนดว่าจะต้องมากกว่าค่า distance ถ้าเกิดเราใส่เท่ากันมันจะไม่คำนวณให้ครับ อันนี้ใส่ไปสัก 7 นะครับ แล้วก็ดูว่ามันเป็นอย่างไร เห็นไหมครับว่าการ lead in และ lead out จะกลายเป็นเส้นโค้งแล้ว มีประโยชน์กับบางงานที่ซับซ้อนครับ แต่ในงานทั่วไปเราใส่มันแค่ง่ายๆนี้ก็พอ แล้วทีนี้ตัวตรงกลางครับ ลองใส่ lead in และ lead out ดู เห็นไหมครับว่าทุกจุดจะมี lead in และ lead out ปรากฏขึ้น เราก็สามารถนำไฟล์ไปใช้งานได้เลยครับ